Hi guys กลับมาเจอเจนอีกแล้วนะคะ ในรายการ Ingredient อ่านสารสกัดนั่นเองค่ะ ก็คือนี่เลยค่ะ Avocado oil เนี่ย ใครๆก็รู้กันเนาะว่าเป็น oil ที่เข้มข้นมากๆวิตามิน E เนี่ย มันจะช่วยทำให้ผิวเราเนี่ย ไม่แห้งกร้าน สามารถล็อกความชุ่มชื้นได้ยาวนานถึง สี่สิบแปด ชั่วโมงด้วยวันหนึ่งทารอบเดียวนะคะ ออกจากบ้านได้เลยค่ะ วันนี้เราจะมาพูดถึงเป็นสกินแคร์ถือว่าเป็นโลชั่นประจำบ้านของใครหลาย ๆ คนเลยก็ว่าได้นะคะ คือเราใช้บ่อยจนชิน จนเราลืมไปแล้วว่า จริง ๆ แล้วเนี่ย ingredient หลักของเขาคืออะไร มันช่วยอะไรคุณสมบัติของเขาเป็นยังไงนะคะ วันนี้เจนก็เลยจะมาอ่าน ingredient ให้เพื่อนๆฟังนะคะ ว่าตัวนี้เนี่ยที่เป็นสกินแคร์ประจำบ้านของใครหลาย ๆ คนเนี่ยมันมี ingredient อะไรบ้างค่ะ งั้นเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลย ก็คือนี่เลยค่ะ NIVEA Body Milk Intensive Moisture Hot Hit มาก เชื่อว่าทุกบ้านมีนะคะ วันนี้ตั้งใจใส่สีเสื้อผ้าแบบ matching กันเลยนะ เป็นโลชั่นสำหรับผิวกายนะคะ ที่เหมาะกับคนผิวแห้งมาก ๆ โดยเฉพาะเลย เพราะตัวนี้นะคะ จะเพิ่มความชุ่มชื้นแบบหนักแน่นมาก ๆ ยิ่งช่วงหลัง ๆ เนี่ยเพื่อน ๆ ก็รู้เนาะว่าเจนอะบินไปเกาหลีบ่อย ด้วยความที่ว่าเราเป็นเอเจนซี่นะคะ ส่งลูกค้าไปทำศัลยกรรมที่เกาหลีใช่ไหมพูดเลยว่า โอ้โห เกาหลีหนาวมาก คือตอนกลางวันอะอากาศประมาณแบบ ยี่สิบห้า ใช่ไหมแบบแอร์เย็น ๆ แล้วก็มีแดดใช่ไหมแต่ว่าตอนดึก ๆอะมันหนาวไปถึงแบบ แปด องศา สิบ องศากันเลยทีเดียวนะคะ เพราะงั้นอันนี้บอกเลยว่าเป็นโลชั่นคู่กายคู่ใจของเจนเลยนะ ที่แบบว่าเออช่วยมาก ๆ ในเรื่องของการผิวแห้งนะคะ โอเคเพื่อนๆ งั้นเดี๋ยวเรามาดูด้านหลังขวดเขาบ้างดีกว่านะคะว่า ingredients เขามีอะไรบ้าง Aqua ซี สิบสองขีดสิบห้า Alkyl Benzoate Glycerin Bumethoxydibenzoyl Menthene Octocyanine และอื่นๆ ค่ะ แต่สารสกัดตัวฮีโร่ของเขาเลยนะคะ ก็จะเป็นตัวนี้เลย Avocado Oil นะคะ ใครๆก็รู้กันเนาะว่าเป็น oil ที่เข้มข้นมากๆนะคะ และเป็น oil ที่อุดมไปด้วยไขมันดีนั่นเองจากธรรมชาติเลยนะ เพราะงั้นเนี่ยมันจะกักเก็บความชุ่มชื้นได้ดีมากระหว่างวันค่ะ และสูตรนี้นะคะ อย่างที่เขาเขียนตรงนี้เลยเก็บความชุ่มชื้นได้ยาวนานถึง สี่สิบแปด ชั่วโมง เคยใช้สกินแคร์กันใช่ไหมเราจะรู้สึกเลยว่าไอตัว body care เนี่ยบางยี่ห้อนะคะเวลาเราทาเข้าไปเนี่ยมันจะชุ่มชื้นตอนทาเท่านั้นเอง แต่ระหว่างวันเนี่ยมันก็จะเริ่มรู้สึกผิวแห้ง แต่ตัวนี้นะคะมันจะทาวันนี้แล้วมันจะเห็นว่าความชุ่มชื้นอยู่จนเรากลับบ้านมาอาบน้ำเนี่ยเราจะรู้สึกได้เลยว่าผิวหนังของเรานะคะ ยังกักเก็บความชุ่มชื้นไว้อยู่นั่นเองค่ะ และนอกจากนี้นะคะเขายังมีส่วนผสมของตรงนี้เลยวิตามิน E นะคะ และไม่ใช่วิตามิน E ธรรมดาด้วยเป็นวิตามิน E ห้าสิบ เท่า ตัวนี้เนี่ยมันจะฟื้นฟูบำรุงผิวนะคะ ให้รู้สึกว่าผิวของเราเนี่ยอิ่มน้ำได้ตลอดเวลานะ วิตามิน E เนี่ยเป็นของที่อยู่คู่บ้านเจนมานานมาก เพราะว่าเจนเห็นแม่เจนเนี่ยกินวิตามิน E ตั้งแต่เจนยังเล็กๆนะคะวิตามิน E เนี่ยมันจะช่วยทำให้ผิวเราเนี่ยไม่แห้งกร้าน มันจะดูอิ่มน้ำแต่ว่าเราอ่ะจะกินอย่างเดียวก็ไม่พอเนาะจริงๆต้องต้องทาด้วย เพราะว่าการทาเนี่ยมันจะปกป้องจากมลภาวะข้างนอกอากาศที่เย็นนะคะ บางคนอยู่ห้องแอร์เยอะอะไรเงี้ยผิวมันจะแบบแตกอะแต่อันนี้มันก็จะช่วยได้นะคะ นอกจากนี้นะคะ คุณสมบัติของเขาเนี่ยก็ยังจะมีตัวเทคโนโลยีนะคะ เป็น Deep Moisture Essence นั่นเอง เป็นเทคโนโลยีที่ทำให้ตัว Moisture Essence เนี่ยเราจะรู้สึกได้เลยว่าเขาเนี่ยจะซึมเร็วแล้วก็ซึมเข้าล้ำลึกมากๆ และนอกจากนี้อีกอย่างหนึ่งที่เจนชอบนะก็คือจะเป็นเนื้อโลชั่นน้ำนมนะคะ บางเบาซึมไวนะคะ เข้าสู่ผิวง่ายมากและที่สำคัญก็คือไม่เหนียวเหนอะหนะนะเจนทาอย่างงี้ มันแค่เนี้ยลูบๆซึมไวบางเบาไม่เหนียวเหนอะหนะอยากให้เพื่อนมาสัมผัสมากเลยว่าเฮ้ยมันไม่เหนียวเหนอะหนะจริงๆอะและบอกเลยว่าตัวนี้นะคะ สามารถล็อกความชุ่มชื้นได้ยาวนานถึง สี่สิบแปด ชั่วโมงด้วยเพราะงั้นเนี่ยโอ้โหไม่ต้อง worry เลยไม่ต้องกังวลไม่ต้องทาเพิ่มไม่ต้องอะไรเลยวันหนึ่งทารอบเดียวนะคะ ออกจากบ้านได้เลยค่ะเจนได้มีการเล่าถึง ingredients และก็คุณสมบัติของเขาเรียบร้อยแล้วใช่ไหมทุกคนก็อาจจะแบบเอ๊ะมันดีจริงหรือเปล่า เดี๋ยวหาว่าจกตา ก็เลยทดสอบให้เพื่อนๆนะคะ แบบชัดๆกันไปเลย โดยการที่เจนจะใช้เจ้าเครื่องตัวนี้นะคะ อันนี้ก็คือเครื่องวัดความชุ่มชื้นกับผิวนะคะ จริงๆแล้วอาทิตย์ที่แล้วเพื่อนๆอาจจะรู้ว่าเจนไปเกาหลีมาใช่ไหมเจนก็เลยเออไปทดสอบที่เกาหลีเลย เพราะว่าอากาศที่นู่นมันกำลังเย็นนะคะ สิบ องศาก็ถือว่าเฮ้ยเหมาะกับการทดลองสุดๆนะคะ เจนก็เลยเออมีการวัดผิวตัวเองก่อนนะคะ ก่อนขึ้นเครื่องนะ ก็จะเห็นว่าผิวเจนเนี่ยอยู่ระดับที่ประมาณ ยี่สิบ นะคะ ซึ่งเจนจะวัดบริเวณเดียวกันนะคะ ก็คือช่วงนี้ก็ได้ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะคะ จริงๆประมาณ สิบเนี่ยคือแย่มาก ยี่สิบ ก็คืออ่ะคนทั่วไปนะ ซึ่งวันนั้นเจนก็อาบน้ำยังไม่ได้ทาครีมเลยเลยก็วัดเลยนะคะ ยี่สิบ ก็ถือว่าแบบไม่ขี้เหร่ <laughs> ไม่ขี้เหร่แต่ไม่น่าเชื่อนะคะ หลังใช้ เจ็ด วันนะคะ เจนก็กลับมาวัดนะคะ บริเวณท้องแขนที่เดิมนะคะ ที่เดียวกันเป๊ะ เจนก็คือใช้หลังจากที่อาบน้ำเสร็จไปเลย ให้มันแบบยังไม่มีการลงครีมใดๆนะ และผลออกมานะคะก็คือได้ผลเป็น ห้าสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์นั่นเองค่ะ และจริงๆแล้วเนี่ยเขาว่ามี สอง สูตรด้วยกันนะ ถ้าเกิดใครอ่ะชอบมี เอส พี เอฟ หน่อย เพราะว่าด้วยความที่เราอยู่ประเทศไทยใช่ไหมคะ ก็จะแนะนำเป็นสูตรนี้เลย จริงๆอ่ะเหมือนกันต่างกันแค่ว่าตัวนี้จะมี เอส พี เอฟ นะคะ NIVEA Body Milk Intensive Moisture เอส พี เอฟ สิบห้า Deep Moisture Essence Vitamin E and Avocado Oil สามารถปกป้องผิวได้จาก ยู วี เอ แล้วก็ ยู วี บี ด้วยนะคะ อยู่ในบ้านก็ตามเนี่ยมันมีหน้าต่างมันแดดมันร้อนนะคะ ก็สามารถใช้ตัวเป็น เอส พี เอฟ นี้ได้เลยนะคะ สิบห้า เนาะ หรือใครชอบเป็นกลางคืนเนี่ยก็สามารถใช้ตัวนี้ก็ได้ หรือว่าจะใช้สลับคู่กันแล้วแต่วัน แล้วแต่ activity ของเพื่อนๆได้เลยนะคะ สามารถไปหาซื้อได้ง่ายมากตามห้างสรรพสินค้าชั้นนำทั่วไป ออนไลน์ก็มีขายหน้าบ้านอะไรเงี้ยมันปากซอยอะไรเงี้ยก็มีขายคือมันหาไม่ยากนะคะ Nivea นี่มันเป็นของคู่บ้านคู่ประเทศของเราจริงๆนะ พูดเลยว่าเป็นโลชั่นประจำบ้านนะคะ ล็อกความชุ่มชื้นเก็บความชุ่มชื้นที่สำคัญไม่เหนียวเหนอะหนะบางเบามาก คุณผู้หญิงคุณผู้ชายคือใช้ได้หมดเป็น basic body care ที่ทุกบ้านควรมี ตอนนี้นะคะเขามีโปรหนึ่งแถมหนึ่งซึ่งเจนแอบจัดมาเรียบร้อยแล้วตั้งแต่รู้ว่าเขาเนี่ยมีวิตามิน E และ avocado oil นะคะ ใช้ สองถึงสาม ครั้งเนี่ยก็เห็นผลได้เลยว่าผิวเนี่ยจากที่แห้งกร้านเป็นขุยเนี่ยไม่เป็นแล้วดูอิ่มน้ำชุ่มชื้นมากๆ ลองแล้วจะรักนะคะ ไปลองเล ย ก็หวังว่าคลิปวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะ ถือว่าเป็นสกินแคร์ประจำบ้านที่ทุกคนอ่ะเคยใช้แต่ว่าไม่ได้รู้ลึกซึ้งว่า ingredient ของเขาเนี่ยเป็นยังไงบ้างเจนก็เลยมาเล่าให้ฟังในวันนี้นะคะ ก็หวังว่าจะมีประโยชน์ค่ะ ชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ ใครยังไม่เคยกด subscribe ช่องเจนนะคะ ก็อย่าลืมกด subscribe เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะ ใครอยากให้เจนรีวิวตัวไหนอีกก็สามารถคอมเมนต์ลงมาบอกข้างล่างได้เลยนะคะ ไว้เจอกันในคลิปวิดีโอหน้าค่ะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย